ครับ สวัสดีครับผม เกษตรตามฝันนะครับผม มื้อนี้นะครับ ก็จะมาชมนะครับผักขานะครับ อันนี้บ่แม่นแปลงของผมนะครับ เป็นแปลงของเอื้อยนะครับ เพิ่นปลูกผักขานะครับ เพิ่นให้มาเบิ่งให้ว่าเป็นหยัง ผักขาเป็นหยังมันคือบ่มียอดนะครับผม ครับ มีก็มีเป็นยอด ยอดสั้นๆนะครับผม เพิ่นตั้งที่เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยใส่ รดน้ำอย่างเต็มที่นะครับผม ว่าเป็นหยังมันคือบ่มียอดนะครับผม อย่างแรกที่ผมสังเกตเห็นเพิ่นสิมีการตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับผม ตัดแต่งกิ่งใหม่ ครับ แต่ว่านะครับ พอตัดแต่งกิ่งใหม่แล้ว ก็ยังบ่ค่อยมียอดปานใดนะครับผม ก็บ่ค่อยมียอดปานใดนะครับ ครับ ยอดมันบ่ค่อยออกนะครับผม ครับ ปกติมันต้องออกนำ ออกมาหลายๆเลยครับ มันยังบ่หลายเท่าที่ควรนะ เป็นนำหยังเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็รดน้ำนะครับ รดน้ำคุมื้อนะครับผม จะพาชมนะครับมัน ครับ นี่คือสิ่งที่จะใช้ในการกระตุ้นการแตกยอดของชะอมนะครับ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้นี่จะไปเพิ่มความเครียดนะครับผม ให้กับ ชะอมนะครับผม ครับ ครับ พอพืชนี่เขาเกิดความเครียดนี่เขาก็จะมีการแบบว่า เรียกว่า เร่งออกยอดออกดอกว่าซั่นเถาะครับ เข้าไปเร่งเขานะครับผม น้ำส้มควันไม้แค่นี้ต้นเขาเครียดนะครับ ครับผม ครับ นี่คือน้ำส้มควันไม้ที่ผมผสมมาแล้วนะครับ น้ำ2 ลิตรนะครับผม ครับ ผมก็ใส่ไปนะครับ20 ซีซีนะครับผม ตัวนี้ ครับ แล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นสารจับใบนะครับผม แล้วก็มาทำการฉีดพ่นนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ในช่วงนี้เขาเปิดปากใบนะครับ เปิดสังเคราะห์แสงเขาก็ มาฉีดนะครับผม ครับ แล้วก็ ฉีดพ่นให้ทั่วนะครับผม ฉีดพ่นให้ทั่วผักขานะครับผมที่ผสมควันไม้ ครับ แล้วผมก็ ใส่แมสมานะครับบ่ให้มันเข้าปากเข้าจมูกนะครับผมแล้วก็ฉีดพ่นนะครับผม เป็นการเพิ่มความเครียดให้ ต้นผักขานะครับผม เอาง่ายๆเขาก็สิย้านตายกันนะครับเหมือนกับลักษณะที่ต้นไม้ที่โดนไฟไหม้นะครับ ลักษณะเดียวกัน ครับ เพราะว่าถ้าเราบ่เฮ็ดหยังเลยนะครับ ผมปล่อยไว้ซื่อๆบ่มีการกระตุ้นเขานี่ครับ เขาก็จะ ครับอยู่จั่งซั้นแหละครับ ผม ใบเหลืองๆยอดก็บ่มีนะครับ ผม ครับผมสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ